สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดแปด ขับ สอง TRD SPORTIVO นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวนะคะ ดูหล่อดูดันแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของตัว TRD เนาะได้เป็นตัวหลังคา black top นะคะ หลังคาดำด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มีโลโก้ Toyota ตัดนะคะอ่ารวมไปถึงตัวไฟด้านหน้านะคะ แบบโฉบเฉี่ยวเนาะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ออกโรงงานค่ะ ตัวยางนะคะก็จะได้เป็น แม็กเนาะขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นแม็ก TRD ออกโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างให้แบบนี้นะคะ ที่จะเปิดทุกบานค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวปุ่มอ่า push start ให้ด้วยนะคะ สีแดงแบบนี้เนาะแล้วก็อ่าตัว power door นะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะ หรือว่าด้านหน้าคอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นของ เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของทางด้านพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มี Cruise Control ค่ะ ปรับความเร็วคงที่ค่ะ รวมไปถึง Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ทุกอย่างเป็นของ เจ บี แอล หมดเลยนะคะ ลูกค้าตัว Air Auto แบบนี้เนาะอ่าก็ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็การลื่นไหลการลื่นสะบัดรวมไปถึงตัว Auto Stop นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะคะ ที่จะเปิดนะคะ ก็อย่างที่หยกบอกเป็นโครเมียมทุกบานเนาะในส่วนของภายในเขานะคะ ก็จะตัดเป็นสีดำแดง two-tone นะคะสำหรับตัว TRD นะคะ ลูกค้าตัวเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ เดินได้สีขาวเอ่อเดินได้สีแดงแบบนี้นะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเพดานก็ไม่ยับไม่ช้ำเกลี้ยงๆเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแบบนี้นะคะ อ่าออกตัวไว้เลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นสภาพรถอ่าสภาพรถเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ เราเอามารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้นะคะ ชุดยางอะไหล่นะคะอยู่ครบนะคะแล้วก็ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะฝาท้ายออโต้นะคะ ลูกค้า รถเจ็ดที่นั่งนะคะแบบนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ภายในตัวรถกว้างขวางนะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเหลือพื้นที่สำหรับวางสัมภาระเยอะมากๆนะคะ หรือว่าก็สามารถพับเบาะลงจุผู้โดยสารได้เช่นกันนะคะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยงามนะคะ ตัวเบาะนะคะไม่ยับไม่ช้ำเนาะแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย หรือว่านัดดูรถได้นะคะโทรสายโดยตรงค่ะ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดในส่วนอื่นนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ